สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning, good afternoon, good evening สวัสดีทั้งตอนเช้า ตอนบ่ายตอนเย็นนะคะ คุณครูวิจิตรมาอีกแล้วนะคะ จับจองมองหาที่นั่งค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยนะคะ เชิญค่ะ ขออนุญาตเก็บเครื่องมือก่อนนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการใช้บันนะคะ ดูรูปร่างหน้าตาของเขาสก่อนนะคะ เป็นไงคะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ บัน คำที่ใช้บันค่ะ แอนแอนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงดูซิ นะคะ ดูค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคำแรก บันได บันได ต่อไปค่ะ บันลือ บันลือ ต่อไปค่ะ บันทึก บันทึก คำต่อไปค่ะ บันดาล บันดาล สุดท้ายค่ะ บันเทิง บันเทิง บันทั้งหมดทั้งมวลที่ครูเล่ามานี้ที่ครูอ่านให้ฟังนี้คือบันใช้นอหนูนะคะนอหนูสะกดนะลูกงั้นนี่เห็นไหมคะ นอหนูคำว่าบันนะคะ วันนี้เราสอนคำว่าบันที่ใช้นอหนูสะกดนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูความหมายของมันดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญค่ะ คำที่ใช้บันค่ะคำที่ใช้บัน นะคะอ่านตามคุณครูนะคะ ตามคุณครูนะคะ บันดาล บอะนอบันดออาลอดานบันดาลบันดาล หมายความว่าเกิดขึ้นมีขึ้นด้วยแรงอำนาจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บันดาลนะคะคำต่อไปค่ะบันได บอะนอบันดอไอไดบันไดบันได ความหมายของเขาก็คือสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆสำหรับขึ้นลงนะคะบันไดนะคะ คำต่อไปค่ะบันทึกบอะนอบันทออึกอทึกบันทึกบันทึกหมายความว่าจดข้อความเพื่อช่วยความทรงจำ คำต่อไปค่ะบันเทิงบอะนอบันทอเองอทึงบันเทิงหมายความว่าเบิกบานรื่นเริงทำให้สนุกสนานนะคะ ต่อไปค่ะบันลือ บออะนอบันลออือลืออ่านว่าบันลือบันลือ หมายความว่าเปล่งเสียงดังก้องหรือโด่งดังเรื่องลือนะคะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของคำที่ใช้บัน นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะคำที่ใช้บัน บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือเอาเด็กๆลองอ่านดูสิคะ1 2 3ได้ยังคะโอ้โหเก่งจังเลยปรบมือให้หน่อยนะคะนักเรียนอ่านได้แล้วก็ แปลความหมายให้ได้นะคะ อ่านได้แปลความหมายให้ได้นะคะโอเคค่ะอันนี้คือคำที่ใช้บันนะคะครูพยายามอ่านหลายๆรอบให้นักเรียนจำได้สะกดคำได้อีกรอบไหมอีกรอบก็ได้บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ เก่งมากเลยค่ะเก่งมากค่ะ ใน ขณะนี้ในเวลานี้เราเรียนเรื่องการใช้บันแล้วนะทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียน จำให้ได้เขียนให้ได้ เรามี เพลงมาประกอบเพื่อให้นักเรียน จำคำต่างๆอ่านได้เขียนได้นะคะอยากให้นักเรียนจำมากกว่านี้นะคะจะได้อ่านหนังสือเก่งๆอ่านคล่องๆให้ผู้ปกครองฟังด้วยเรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะช่วยจำนะคะ มาดูค่ะมีเพลงอะไรบ้างชื่อเพลงอะไรนะ เป็นเพลงเกี่ยวกับคำที่ใช้บันค่ะนักเรียนลองดูนะคะ โอเคค่ะมองเห็นนะคะมองเห็นชัดเจนนะคะ ค่ะมาค่ะ อ่านตามนะคะบันดาลลงบันได บันดาลลงบันได บันทึกให้ดูจงดีบันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมี เสียงบรรลือสนั่นดัง เสียงบรรลือสนั่นดังยากไหมคะ อ่านได้แล้วทีนี้ก็ฟังคุณครูร้องค่ะ บันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังเร็วก็ได้ค่ะบันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดีรื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังโอเคพร้อมยังอ้าวเคาะจังหวะด้วยนะคะเปล่งเสียงออกหนึ่งครั้งเคาะหนึ่งครั้งนะคะ บันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังเอาเร็วกว่านี้ค่ะบันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดีรื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังโอเคค่ะนักเรียนไปฝึกหัดร้องนะคะจะได้ช่วย จำนะคะในการเรียนคำที่ใช้บันนะคะโอเคค่ะ เป็นไงคะนักเรียน ทั้งพาอ่าน สะกดคำแล้วก็ร้องเพลงด้วย จำได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะยกสุดท้ายจะสรุปให้อีกนะคะแล้วถึงจะให้นักเรียนไปคัดคำที่ใช้บัน แล้วก็คัดเพลงลงไปด้วยนะคะคัดทั้งคำที่ใช้บันแล้วก็ความหมาย แล้วก็เพลงด้วยนะคะคุณครูให้งานแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวสรุปให้อีกนิดนึงนะคะดูค่ะ ค่ะอ้าวดูค่ะคำแรกค่ะบันดาล นี่ไงคะพระฤาษี พระฤาษีเป็นไงคะบันดาลให้เด็กชายเวหามีปีกและบินมาหาได้ แอนแอนนี่คือพระฤาษีเราค่ะ คำที่สองบันได นี่ไงบันไดนะคะบันไดบ้านผมมี5ขั้นนะครับ ไปค่ะบันทึก บันทึกบันทึกเป็นยังไงเอ่ยฉันจดบันทึกเหตุการณ์ประจำวัน บันเทิง การร้องเพลงทำให้เกิดความบันเทิง นะคะและคำสุดท้ายค่ะบรรลือ ชื่อเสียงของเขาบรรลือไปทั่วโลกนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะนักเรียน ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนานรื่นเริงนะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินและได้รับความรู้ด้วยอย่าลืมช่วยงานบ้านทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะเป็นเด็กที่ดีเป็นนักเรียนที่ดีเป็นเยาวชนที่ดีของชาติการนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ